สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ตามบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะใช้ในกลุ่มเนี่ยแหละครับ นะอันนี้ก็คือบล็อกสี่นิ้วสองคูณสี่นิ้ว ก็จะมีแบบเจาะทะลุ ธรรมดานะมันก็จะมี การทำแล้วก็นี่ก็คือ ข้ออ่อนสำหรับต่อ นะ เนี่ย ตามตามแบบที่ท่อพักสาย นะฮะ อันนี้ ตัวจำ junction box นะฮะ เนี่ยมันก็จะมีหมดฮะ แล้วก็มีก้ามปูสำหรับล็อกท่อ สามหุนสี่หุนนะฮะผ้าเทป การยึดท่อก็จะมีสองแบบเป็นก้ามปูกับยึดด้วยสกรูสองสองตัว นะฮะนี่ท่ออ่อน สามารถสามารถยืดขยายได้ตามมุมที่เรา ที่เราต้องการเพราะบางมุมเนี่ยมันมันไม่สามารถจะ ต่อได้ด้วยลักษณะอย่างนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้แทนนะฮะ ให้นี่เป็นข้อต่ออ่อน เราก็จะลากยาวบนฝ้าไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ นะฮะก็ต้องใช้ข้อต่ออ่อน ต่อ นะอันนี้ก็สามทางนี่ข้องอนะฮะ พวกนี้ก็อุปกรณ์มันมีมีไม่มากนะฮะถ้าเผื่อเรา เข้าใจอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ไฟก็จะมีประมาณขนาดนี้แหละครับ นะฮะ แล้วก็อันนี้ท่อหนึ่งนิ้ว สี่หุน สามหุนนะ แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้อันนี้อันนี้กรณีนี้พิเศษนิดนึงอันนี้เป็นท่อสำหรับใช้ใช้ตัวดัด บางครั้งการ slope มุมมันเนี่ย มันทำไม่ได้ต้องใช้ตัวดัดตัวนี้เป็นตัวช่วยนะ เราจะดัดโค้งเท่าไหร่แล้วแต่เราก็จะดัด คือด้ามเนี่ยจะยาว เวลาเราดัดเสร็จแล้วมาตัดตามที่ต้องการนะฮะเพราะอันนี้มันจะไม่มีไม่มี ให้เราซื้อเราต้องดัดจะโค้งขนาดไหนก็ได้จะดัดเป็นตัว L ตัว S อะไรได้หมดละครับ แล้วก็เหล็กเหล็กดัดตัวเนี้ยมันจะมีขนาดตั้งแต่สามหุนไปถึงหนึ่งนิ้ว นะฮะ ก็สามารถจะปรับปรุง ดัดแปลงท่อให้ให้ให้เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้ได้ และเราไม่ต้องติดกาวนะฮะเวลาเราต่อท่อพวกนี้เนี่ย ท่อไฟฟ้าที่เราร้อยสายเนี่ยไม่ต้องไปติดกาว เพราะเผื่อเรา จะมีการดัดแปลงหรืออะไรเราจะได้ดึงออกมาได้สะดวกนะฮะไม่เหมือนท่อประปา เราจะใช้สวมแทนเฉยๆนะฮะใช้ข้อข้อเข้าไปสวมแทนเฉยๆนะฮะแล้วก็ อัดเข้าไปให้มันสุดนะมันก็จะอยู่แหละครับไม่มีไม่มีอะไรปัญหา เราจะแก้ไขและต่อท่อจะดึงสายอะไรเราก็ ก็ทำได้สะดวกนะฮะ ส่วนไอ้ไอ้ตัวดัดตัวเนี้ยก็จะมีวางขายตามร้านเครื่องไฟฟ้านะฮะมีหลายขนาด จะมีสายผูก เพื่อจะดึงมาเวลาเราร้อยท่อที่ลึก เราก็จะดึงออกมา ดัดท่อดัดอะไร ซึ่งประโยชน์ตัวนี้มากที่สุดแล้วครับ เพราะกรณีเราใส่ข้อมันจะไม่สวย เพราะกรณีมัน slope slope นิดหน่อย หรือเป็นการ slope โชว์เพื่อจะฝังท่อลงมาบ้านเราเนี่ย นะฮะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ฮะเป็นตัวช่วย งานออกมาก็จะเรียบร้อยมากครับ อันนี้คือบล็อก อันนี้เขาเรียกบล็อกทะลุนะฮะหมายถึงว่า เราเจาะสองด้าน เราไม่ต้องไปเจาะ ไปเจาะให้มัน ให้มันทะลุถึงกันเราเพียงแต่เจาะเป็นแค่รูพอให้สายลอยมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเขาเรียกบล็อกทะลุบล็อกทะลุนะฮะ โดยการเราเปิด ตัวเนี้ยเปิดเพื่อเจอแล้วก็บล็อกทะลุนี่ก็เจาะมาหา นะฮะ ผนังก็จะตำหนิหรือแผลที่เราสกัดก็น้อย จะเป็นแค่รูแค่ดอกสว่านเท่านั้นเองสายก็จะจะมาโผล่ได้พอดีละนะฮะผมก็เลยนำเรียนสิ่งเหล่านี้มา ให้เพื่อนๆได้ทราบครับซึ่งเป็นประโยชน์ สำหรับ งานช่างไฟฟ้าโดยตรงนะฮะ ก็เนี่ยฮะบล็อกทะลุนี้จะมีขายเพราะบางร้านก็ไม่มีนะ เพราะเขาจะผ่ามาให้เสร็จ นะฮะบล็อกทะลุ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่พักสาย ในกรณีท่อโค้ง ก็จะเป็นที่พักสายที่ดึงสายเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบ่าสำหรับถอดออกมาได้นี่ก็ถอดออกมาได้ นี่ไม่มีสกรูใช้ดึงมาเฉยๆเลยครับนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมผมช่างปานเมืองนนท์ครับ